ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส รองเท้าปลิวไปแล้ว กำลังจะเท่เลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ แล้วก็มีวิวของ The Lighthouse อยู่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับเขาเอารถบ้านมาทำเป็นเหมือนบ้านเลยนะฮะ สวัสดีครับ พวกเราครอบครัวบ้านน้องหมาในสหรัฐอเมริกา เราชอบการเดินทางท่องเที่ยวมากๆ และวันหนึ่งเราได้ซื้อรถบ้านมา ด้วยความที่เราชอบเดินทางชอบการ camping จึงมีแผนการที่จะออกเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ในสถานที่ต่างๆ ในสหรัฐอเมริกา เท่าที่เราจะทำได้นะครับ และเป็นการเดินทางด้วยรถบ้านครั้งแรกของพวกเรา การใช้ชีวิต ความเป็นอยู่ การกินในบ้านติดล้อบนถนนในสหรัฐอเมริกาของพวกเราจะเป็นยังไง มาร่วมเปิดประสบการณ์ไปกับพวกเรากันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหมาแฟมิลี่นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ campground ชื่อว่า Ocean View Campground Resort ของรัฐนิวเจอร์ซีย์นะฮะสำหรับ campground ที่เรามาพักกันวันนี้นะครับ ชื่อว่า Ocean View Resort นะฮะราคาตกคืนละ 100 เหรียญเขาก็จะมีน้ำมีไฟ มีที่ dump ครบในที่จอดเลยนะฮะที่นี่นะครับก็จะมีสระว่ายน้ำมี lake สำหรับพักผ่อน แล้วก็สนาม small golf ที่วันนี้ไม่เปิดนะครับ วันนี้เราก็จะมาพักกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาทุกคนปั่นจักรยานชมรอบๆรีสอร์ทกันนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวขอเอาจักรยานออกจากรถก่อนนะฮะ โอเคครับ เราไปชมรีสอร์ทกันเลยดีกว่านะครับ มีรถบ้านเยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นรถบ้านที่เอามาดัดแปลงทำเป็นเหมือนบ้านจริง ๆ นะฮะ ตกแต่งน่ารักดีนะครับ เนี่ยครับเขาเอารถบ้านมาทำเป็นเหมือนบ้านเลยนะฮะ เป็นหลังใหญ่เลยทีเดียว และสามารถแบบว่าเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะฮะ สมมติว่าถ้าจะย้ายไปไหนเนี่ยก็สามารถแยกชิ้นส่วนแล้วก็ขับไปเลยนะฮะ ที่นี่นะครับจะเห็นว่ามีรถบ้านที่เอามาประกอบเป็นเหมือนบ้านจริงๆนะครับจอดไว้เยอะมากเลยนะฮะคิดว่าคนที่เขาจะมาอยู่ระยะยาวจริงๆเนี่ยเขาก็จะทำให้เป็นเหมือนบ้านตากอากาศไปเลยนะฮะจะทำไว้พักผ่อนไว้เลยนะฮะเดี๋ยวยังไงผมพาปั่นชมรอบๆรีสอร์ทกันก่อนนะครับแล้วผมจะพาไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะฮะ ปั่นไปปั่นมาแล้วก็มาเจอบ้านของเรานะครับ บ้านของเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับบ้านของเราวันนี้นะครับก็จะมาจอดอยู่ฝั่งทางด้านหลังของ lake พอดีนะฮะก็ได้บรรยากาศของ lake ไปในตัวเลยฮะยังไงผมพาทุกคนนะฮะเที่ยวรีสอร์ทกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะจากนั้นผมจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับจะมีอะไรบ้างไปกันเลยครับ นี่เป็น lake นะครับผู้คนก็จะมานั่งอาบแดดพักผ่อนกันนะฮะ ไปกันต่อครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เอ๊ะอะไรแวบๆ
I was photobombing you.
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำของทางรีสอร์ทนะฮะที่เขามีไว้บริการนะฮะ แดดแบบนี้นะครับก็ต้องทาครีมกันผิวเสียกันหน่อยนะฮะตกใจความขาวของตัวเอง เดี๋ยวผิวเสียนะฮะ ผิวขาวมาก
It's the joy of the first steps of a child.
It's the joy of your great grandmother's smile.
Oh my god.
We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. No.
และก็ได้เวลาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆนะครับ วันนี้เราก็จะไปกันที่ Cape May กันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Cape May นะฮะเมืองที่ติดชายทะเลนะครับ และตรงนี้นะครับดูเหมือนว่าเป็นบ้านพักตากอากาศนะฮะ เป็นเมืองติดทะเลทางใต้ของคาบมหาสมุทร Cape May แล้วก็ติดอยู่กับรัฐเดลาแวร์ที่เราไปมาเมื่อวิดีโอครั้งที่แล้วนะฮะ ผมจะพาทุกคนไปเที่ยว Cape May Beach นะฮะ ตรงนี้ก็ได้ยินมาว่าเป็นชายหาดที่สวยในรัฐนิวเจอร์ซีย์นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลกันนะฮะ ไป ทางเดินเข้าไปที่ทะเลนะ The sand is so white.
Ow, ow. This is not sand.
It's sand.
It's the joy of the first steps of a child.
ทรายสีขาวสวยดีนะ ฮะ
It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No. Look at the big wide world we're living in.
ครับสำหรับชายหาดทะเลของ Cape May Beach นะฮะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆของคนมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็จะเป็นทะเลนะฮะ สำหรับอากาศในวันนี้นะครับ ก็เป็นใจให้เรามาเที่ยวนะครับ ถือว่าอากาศดีทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็คลื่นทะเลในวันนี้นะฮะก็ค่อนข้างแรงเหมาะสำหรับการเล่นเลยทีเดียวนะฮะเด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลยนะฮะ เหมือนน้องผู้ชายจะวิ่งหนีอะไรสักอย่างนะครับ คลื่นนั่นเองครับ แต่ดูเหมือนเด็กๆของเราชอบซะงั้น ช่วงนี้หน้าร้อนนะฮะ เดือนมิถุนายนนะฮะ น้ำก็ยังเย็นอยู่นะนิดนึง โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส รองเท้าปลิวไปแล้ว กำลังจะเท่เลยทีเดียว โอเค ตอนนี้เรากำลังไปสถานที่ต่อไปนะฮะ ก็คือ Washington Street Mall นะฮะ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง มีร้านอาหารต่างๆ มากมายนะฮะ ตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Washington Street Mall นะฮะ ไปกันเลย นี่ผมก็มาถึงแล้วนะครับ Washington Street Mall นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับมาเดินเล่นนะฮะ แล้วก็มีร้านค้าช็อปมากมายนะฮะ เดินเล่นชิลๆได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรขายบ้างนะครับที่นี่ไป ครับก็เป็นถนนทอดยาวไปถึงฝั่งทางนู้นเลยนะฮะ ครับหลังจากที่เราได้เดินเล่นในถนนช้อปปิ้ง Washington Street Mall แล้วนะฮะ เดี๋ยวยังไงเราพาไปเที่ยวจุดท่องเที่ยวใน Cape May ที่อื่นกันต่อนะฮะ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ Lighthouse นะฮะ ก็เป็นสถานที่ที่นิยมของคนที่นี่ที่มาเที่ยวกันที่นี่นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Lighthouse นะฮะ
You've arrived. Destination is on your right.
ตรงนี้ก็จะเป็น The Lighthouse ของ Cape May นี่นะฮะ นี้ดูเหมือนจะเป็นสะพานไม้นะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดู น่าจะขึ้นไปชมวิวนะ ผมว่า ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ แล้วก็มีวิวของ The Lighthouse อยู่ตรงนี้นะฮะ ครับสำหรับการท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะฮะเราก็มาจบกันที่ The Lighthouse ของ Cape May นะฮะเดี๋ยวยังไงเรากลับไปที่รีสอร์ทนะฮะเดี๋ยวเราไปทำอะไรกินกันที่รีสอร์ทสำหรับเย็นนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเราทำอะไรกินกันนะฮะ สำหรับเมนูของเราวันนี้นะฮะก็เป็นบาร์บีคิวย่างนะฮะหน้าตาน่ากินเลยทีเดียวนะฮะยังไงขอจบวิดีโอของพวกเราเพียงเท่านี้นะครับชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านหมา Family ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมรอชมวิดีโอต่อไปของพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย